สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมสมอลคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูตำแหน่ง top lane กันฮะเป็น Jayce top lane เนาะเกมนี้เจอเอทอกฮะแต่ว่าเป็นเอทอกโคเมนนะน่าสนใจฮะ ว้าวมีการ trade กันฮะแต่ว่าทั้งสองฝ่ายก็ skill ใส่กันไปไม่โดนเนาะ Jayce กับเอทอกเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่า Jayce ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเนาะเพราะว่าเป็นตัวตีไกลนะฮะที่สามารถเปลี่ยนร่างเป็นตัวตีใกล้ได้นะฮะ Jayce เนี่ยเป็นตัวที่พลังอยู่แล้วนะสำหรับ top lane อ่ะแต่ว่าข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือการโดน gank การโดนย้ำเลนเนี่ยแหละที่จะเป็นปัญหานะฮะ ถ้า Jayce ไม่โดน gank เนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดนะเพราะว่าเป็นตัวที่ถ้าเล่นเป็นเนี่ยเก่งมากๆนะตัวนี้ แต่ก็เล่นยากอยู่พอสมควรนะ เกมนี้เรามาดูกันว่าพี่ซุดจะ เล่นแบบไหนนะกดดันเอท็อกติดป้อมไปเลยฮะแล้วพยายาม auto ใส่เอท็อกตลอดเลยนะ ดูฮะดูฮะ โอ้โห trade แบบว่า โคตรดีนะแล้วจังหวะ auto ของเขาจังหวะตีของเขานี่คือแบบทุกเม็ดนะเอท็อกเข้าระยะมาปุ๊บคือโดนตลอดเลย ครึ่งหลอดแล้วฮะสำหรับเอท็อกนะโอ้โหอุ้ยแล้วหันสวนกลับไปว้าว จังหวะเมื่อกี้นี่ผมว่าจะโดนนึกว่าจะโดน combo แล้วนะแต่ว่าเขากระโดดสวนกลับไปแบบว่าแล้วทุบออกอ่ะ นายเอทอกโคเมดก็ไม่ใช่เล่นๆนะฮะสำหรับตัวนี้ ถ้าเรากดดันฝั่งตรงข้ามได้นะสิ่งที่เราอย่าลืมก็คือการเดินไปวอร์ดนะอุ้ยเมื่อกี้เอทอก skill โดน minion ไปฮะน่าเสียดาย คือการเดินไปวอร์ดนะเราอย่าโฟกัสการกดดันแบบจนเกินไปเนาะเราต้องหาจังหวะเดินไปวอร์ดด้วย มีการเรียก ping ป่ามาฮะจังหวะนี้ป่าใครมาก่อนก็ได้ฆ่าก่อนนะฮะ พี่มาอ้อมมาแล้วนะจังหวะนี้แล้วกด EQ ใส่โดนไปนะเอทอกเสียแฟดแต่ว่าเลือดเหลือหนึ่งนะพี่ซุดแฟดไปยิงแล้วได้ฆ่ามาฮะ ฆ่าเสร็จนะตัดใจ teleport เข้าเลนเลยนะไม่ตัดสินใจเดินนะตัดใจรีบ teleport รีบไปกดดันต่อฮะ จังหวะนี้เนี่ยเฮคาริมเนี่ยเวทหลุมบนของฝั่งตรงข้ามไปนะจะทำให้ Jayce เนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะเพราะว่าถ้าฝั่งบนไม่มีพุ่มเนี่ยป่าก็จะไม่ขึ้นมานะฮะจะไม่เดินขึ้นมาแบบมึนๆนะ ก็ถือว่าเป็นการทำให้ Jayce เล่นง่ายฮะ เอทองนี่คือติดป้อมเลยนะฮะแล้วพยายาม trade กลับนะเอทองแล้ว trade สวยมากๆจังหวะนี้แต่ว่า Jayce กด E ทุบกระเด็นออกไปฮะในจังหวะ Q ครั้งที่3อะ เอทองเดินใส่มานะแต่ว่าจังหวะนี้ถ้า skill ไม่โดนจะโดนสวน damage เองนะฮะอู้ ว้าว เอทองนะจังหวะนี้กด ulti แล้ววิ่งใส่มาเลยฮะซึ่ง Jayce ก็รู้นะพยายามที่จะเดินออกมาแล้วทุบกลับไปฮะแต่ว่าโดน skill W ไว้นะแต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรฮะ โอ้ยิง skill Q แบบแม่นมากๆนะ เลือดเหลือกันประมาณคนละ 20% นะฮะของเลือดทั้งหมด ว้าว มีการ ping มาแล้วฮะ แต่ว่าจังหวะนี้ไม่น่าจะมีเพื่อนมา gank ได้นะ แล้วยังไงฮะ ทุบออกไปเรียบร้อยฮะ เป็นการ solo kill อะ ว้าว เอทอกเนี่ยคือพยายามจะไม่ให้ตัวเองเนี่ยโดนดันเข้าป้อมนะ จะพยายาม trade แบบข้างนอกป้อมอ่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ในป้อมเนี่ย จะโดนตีฟรีฮะ trade สวยแล้วนะในหลาย ๆ จังหวะ แต่ว่า โดน Jayce ไปฮะเมื่อกี้นี้ เอทอกเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะโดนฆ่าไป 2 ตัวเนี่ย แต่การเล่นของเขาก็ไม่ได้แปลกไปเลยนะ คือเล่นเหมือนเดิมเลย ซึ่งมันดีนะ top lane แบบ fighter เนี่ย เราต้องพยายามแบบสู้คืนบ้างนะ แต่ว่า item มันก็เริ่มห่างกันไปเรื่อยๆเนาะ trade แต่ละทีก็ trade ยากขึ้นไปใหญ่อะ เราเป็น fighter เนี่ยเรายอมเลนไม่ได้เนาะเราต้องสู้บ่อยๆ เพราะว่าต่อให้เรายอมแล้วฟาร์มไปเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรฮะ นอกเสียจากว่า ทีมเราเนี่ยมีตำแหน่งที่เกิด มีตำแหน่งที่สามารถแบกได้ เราอาจจะเล่น safe ได้เพื่อให้เพื่อนแบบ แบกเรานะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีใครมีทรงแบกเนี่ย เราก็ต้องเล่นแบบสู้คืนบ้างนะ โอ้เรามีการ trade กันเกิดขึ้นนะเอทอกกด ulti นะ แล้วพยายาม skill ใส่ฮะ แต่ว่าซุดก็ยืนอยู่ตรงกลางวงนะ แล้วกดแฟลชออกมาได้ฮะจังหวะนี้เป็นเอทอกนะที่โดนไล่แทนนะ ซุดเหมือนจะรู้ฮะว่า skill เอทอก cooldown กี่นาทีฮะ แล้วซัดไปเต็มปอดนะเมื่อกี้นี้ เดินเข้าพุ่มแบบไม่กลัวเลยนะ เหมือนเขารู้ว่า cooldown ของเอทอกเนี่ยยังไม่ขึ้นนะ แล้วจังหวะ skill EQ เมื่อกี้นี้คือแบบว่าใจเย็นมากๆนะ รอจังหวะแบบชัวร์ๆแล้วค่อย skill ใส่นะ เสียแฟดไปฮะ แต่ว่าได้ kill มาแล้วก็ได้เพจป้อมแบบเยอะมากๆนะ ผมว่าเกมนี้เอทอกอาจจะเล่นไม่ได้แล้วฮะ เพราะว่าโดน gank ไปตัวเดียวนะ แล้วก็ระเบิดเลยฮะ มีการ fight Rift กันเกิดขึ้นนะ ตอนนี้ Jayce กำลังจะเดินไปนะ เป็นเอทอกที่เดินถึงก่อนนะ แล้วพยายาม skill ใส่ไป แต่เหมือนว่า damage จะไม่เพียงพอเลยนะ ขาดไปอีกเยอะเหมือนกันนะ แล้วไอเรียมาซ้อนนะ แต่ว่าจังหวะนี้ที่ฝั่งตรงข้ามดูทรงไม่ค่อยดีนะ ไอเรียพยายามที่จะโชว์อยู่ฮะ แต่ว่าเหมือนกับว่า damage มันจะไม่พอนะ ซุดยิง skill ใส่ไป แต่ว่าติด Rift นะ แล้วก็ฆ่าไอเรียมาได้ฮะ โอ้ เริ่มไปกันใหญ่นะฮะสำหรับทีมฝั่งตรงข้ามนะ พอทีมมันมี fighter เยอะๆเนี่ย เวลาเล่นใน fight เนี่ยมันจะแปลกๆแบบนี้แหละฮะ ทีมฝั่งตรงข้ามนี่คือ 3 ตัวเลนบนนี่คือ fighter หมดเลยนะ ดูฮะ ดูฮะ ดู step ฮะ ปรับ โอ้โอ้ โดนดึงกลับพอดีฮะ แต่ว่าก็ไล่เอทออกจากป้อมได้นะ ทำให้ได้ตีเพจไป jungle ฝั่งตรงข้ามนี่คือไม่สามารถขึ้นมา gank ที่เลนบนได้เลยนะ เพราะว่าผมว่า เฮคาริมเนี่ยเล่นดี ทำให้ซุดเล่นแบบง่ายขึ้นเยอะเลยนะฮะ เอทองนะยังไม่กลับบ้านนะตอนนี้พยายามยืนร้าน minion อยู่ใต้ป้อมนะแต่ว่าตัวเองก็เสี่ยงโดนได้มากๆนะแล้ว skill ใส่ไปไม่โดนนะโดน EQ ใส่ไปเข้าด้วยหัวฮะเมื่อกี้นี้ อู้โดน arrow ของแอดไปฮะจังหวะนี้เราเอทอกมาแล้วคนนี้คนเดิมของเรานะพยายาม skill ใส่ไปแต่ว่า skill ครั้งที่3ไปไม่โดนนะทำให้ตัวเองต้องเป็นฝ่ายล่าถอยนะแต่ว่าซุดก็อยู่ใน position ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะและโดนเอทอก skill ใส่ไปตอนนี้ map มืดนะเสี่ยงโดนไวมากๆฮะแล้วพูดไม่ทันขาดคำก็มาแล้วฮะจะเป็นการ shutdown หรือเปล่าแต่ว่าใครจะได้ kill ไปฮะเรียบร้อยฮะเป็นวายที่ได้ kill ไป เริ่มมาออกันแล้วฮะตอนนี้ โอเอทอกเหมือนจะว่าลึกเกินไปฮะแล้วกด EQ ใส่ไปโดนดาวเว่นไป500ฮะแต่เหมือนกับว่าจะไม่ค่อยเจ็บสักเท่าไหร่ฮะแล้วกด Q ทุบไปไอเรียมาทางด้านหลังฮะตอนนี้มีการ fight กันเกิดขึ้นนะนัวมากๆฮะไซรัสกด ulti ของไอเรียไปแล้วตอนนี้ไอเรียเข้าไปโชว์ข้างในฮะแล้วฆ่ามาได้นะพี่ Jayce ยิงฟรีตลอดนะแต่ว่าก็มี position ที่แบบโคตรดี อู้แล้ว arrow มาแต่ว่าเป็นการแลก kill ไปได้นะ จังหวะนี้ tele ไปหาไอเรียนะไอเรียก็เหมือนกับว่าจะไม่กลัวฮะจังหวะนี้จะเป็นวัดไซส์กันนะแต่ว่า item มันห่างกันเกินไปนะแต่ว่าไอเรียก็โชว์ไปฮะ โอ้โหเป็นการยืนรอแบบว่าไม่กลัวเลยนะโอ้แล้วพี่ม้าเกือบตายไปฮะ นี่ขนาด Jayce เกิดมากๆนะแต่ว่าการที่จะชนะเกมก็ถือว่ายากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยคือเล่นเป็นเลยนะและทีมของพี่ซุดเนี่ยคือขาด CC แบบว่าดีๆเยอะเลยแล้วจังหวะนี้มาดักไอเรียขออีกสักรอบนึงฮะแต่ว่าถ้าตายรอบนี้ก็คือทรงไม่ค่อยดีนะแล้ว arrow มาแต่ว่าไม่โดนเขาเลยตัดใจกดแฟดสวยมากๆฮะ ว้าว กลับมาเอาคืนที่ top lane นะแล้ววายกดแฟดมาพร้อมกับกด ulti ใส่นะแต่ว่าตอนนี้อีคิบมันเด้งฮะแล้ว dodge ไปเกือบได้นะเมื่อกี้นี้โยกหัวหลบตามเลยนะฮะ แต่ว่าเป็นการดึง space ที่สวยละ มีการ fight กันเกิดขึ้นอีกแล้วนะเป็น fight ที่นัวมากแต่ว่าเจตอนนี้ teleport ลงมานะแต่เหมือนกับว่าจะไกลไปหน่อยฮะอาจจะต้องค่อยๆวิ่งมานะแล้วมุมสวยมากๆฮะกด EQ ไปโดน A ถอกไปนะแล้วหมูมูพยายามเข้าไปคุมวงในฮะแต่ว่าไม่มี ulti นะเจตีฟรีไปฮะฆ่าแอดมาได้ฮะแล้วก็น่าจะ GG ฮะ โอ้โห ผมว่าสลาน่าจะทำโชว์นะเมื่อกี้นี้เพราะว่า damage มันทรงพลังเสียเหลือเกินนะแต่มันก็จะ end ยังไม่ได้หรือเปล่าอะ wave ไม่เข้านะ น่าจะมี fight ต่อกันอย่างต่อเนื่องเลยนะตอนนี้พี่ไซรัสโดนแบบว่า all in ใส่ไปแล้วเลือดเหลือน้อยมากๆนะแต่ว่าก็ยังไม่ตายฮะด้วยความโกงของแชมเปี้ยนตัวนี้นะเจพยายามอ้อมมาฮะตอนนี้เห็นแอดแล้วนะแต่ว่าแอดก็ยังมีป้อมคุ้มกลาอยู่นะแล้วยิงไปเรียบร้อยฮะ 2-3 ทีนิ่งไปแล้ว เป็นไซรัสนะที่ดึง space ได้แบบนานมากๆแล้วก็ไม่ตายแล้วก็ GG เป็นที่เรียบร้อยนะ โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะและใครอยากเห็นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ